สวัสดีครับผมเนี่ยจะมาใช้แอปนี้บ้างอุ๊ยแอปนี้บ้างครับผมเนี่ยเป็นคนใช้ครั้งแรกอุ๊ยใช้ครั้งแรกจริงครับ โอ้ยโอ้ยติดกันติดกันติดกันผมเนี่ยจะมีวันนี้ผมทำช่องครั้งแรกครับผมก็เลย ซิกมากเลยครับ ครั้งแรกนี่ครับนี่คือคัดลอกครับ เสียงดังเหมือนช้างเลยนะเนี่ย นี่ครับนี่คือแอปที่ถ่าย ผมเนี่ยจะมาถ่ายคลิปเนี่ยผมทำครั้งแรกครับแล้วนี่คือเกมที่ผมเนี่ย ครั้งต่อมาเดี๋ยวจะถ่ายอันนี้ก่อนนะ Roblox ถ่ายเรื่อง Roblox ก่อน นี่คือเป็นสตูครับที่ผมโหลดมาเรียบร้อย เพื่อจะได้ อะไรพวกนี้อ่ะมันจะไปด่าเนี่ย ถ่ายคลิปครับไม่รู้จะถ่ายเรื่องอะไรครับ ผมขอฝากไว้แค่นี้ครับ
เฮ้ยเขามาขึ้นบ้านแล้วเหรอ
ยัง
เสียงอะไรเหรออ๋อเสียงรถรุ่นใหญ่
เนอะ
ตื่นเต้นสิ
ดูครับดูครับนี่ครับนี่คือคลิป ที่นี่คือช่องผมอันนะอันนี้ช่องแรกของผมครับ
เนี่ย
จริงๆผมทำเป็น1,000 ล้านช่องครับ เอาแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมทำคลิปต่อขนาดนะครับบาย